พอหรือยังสำหรับนักการเมืองที่เป็นนักพูด นักโต้วาที นักกฎหมาย เวลานี้เราต้องการนักปฏิบัติ กล้าตัดสินใจ กรณีเอกนัฏพร้อมพันธ์และทีมงานสุดซอย บุกนิคมอุตสาหกรรมปลวกแดง สั่งปิดสามโรงงานจีนที่ปฏิบัติผิดกฎหมาย นี่ไม่ใช่แค่การปฏิบัติการแบบธรรมดา นี่คือการท้าทายระบบราชการ และนักการเมืองแบบเดิม ที่ถูกตราหน้าว่าพูดมาก ทำน้อย หรือแม้แต่สมรู้ร่วมคิดกับผู้กระทำผิด ทำไมกรณีนี้ถึงโดดเด่น เจาะกลุ่มเป้าหมายชัดเจน นิคมอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญนั้นเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาการลงทุนของจีนเถื่อน ที่สะสมมานานเต็มที การโจมตีจุดนี้จึงได้ใจประชาชนที่เหนื่อยหน่าย ทีมงานมืออาชีพ โดยเฉพาะการส่งฐิติพัฒน์สุดซอยลงพื้นที่ตรวจแบบเจาะลึก แสดงให้เห็นถึงการทำงานแบบมืออาชีพ มีข้อมูลเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจ มีการสื่อสารแบบเสือปาดหน้า การใช้ทำถ้อยคำรุนแรง อย่างเช่น ศูนย์พัน ฟันไม่เลี้ยง สร้างแรงกระเพื่อมชัดเจน ว่าไม่เดินเกมการเมืองแบบเก่า ปัญหาของระบบเดิมที่ถูกตีแผ่ ข้าราชการในพื้นที่ไม่ขยับ กรณีโรงงานผิดกฎหมายหลายแห่ง ดำเนินการมานานโดยที่ไม่ได้ถูกตรวจสอบ มันสะท้อนการเพิกเฉย หรืออาจมีสายสัมพันธ์แอบแฝง นักการเมืองแบบเก่า หลบอยู่ในกรอบกฎหมาย และมักจะอ้างว่าต้องใช้เวลาหรืออยู่ในกระบวนการ แต่ผลลัพธ์นั้นไม่เกิดขึ้น สิ่งที่สังคมไทยจะได้เรียนรู้จากกรณีนี้คือประชาชนต้องการนักการเมืองที่เป็นนักปฏิบัติ ไม่ใช่นักทฤษฎี ไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่นักโต้วาที การลงมือทำแบบเห็นผลทันทีได้ใจมากกว่าคำพูดที่สวยหรู กฎหมายนั้นต้องใช้ได้กับทุกคน แม้ผู้มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจก็ไม่ควรยกเว้น การเมืองแบบใหม่ต้องกล้าแตกระบบโมเดล เอกนัฏสุดซอยอาจเป็นแบบของการทำงาน ตรงข้ามกับโครงสร้างราชการแบบเดิม กรณีนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ตอกย้ำว่าสังคมไทยนั้นเหนื่อยล้ากับการเมืองแบบพูดน้อย พูดมากทำน้อย การยึดแนวทางกฎหมาย ต้องเป็นกฎหมาย โดยที่ไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ต้องเกรงใจอำนาจเงิน หรือต่างชาติ นี่คือคำตอบที่ประชาชนต้องการ หากโมเดลนี้ประสบความสำเร็จ มันอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการทำงานภาครัฐในอนาคต คำถามต่อไปก็คือ แล้วนักการเมืองและข้าราชการที่เหลืออยู่ จะปรับตัวตาม หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นั่นอยู่ที่คุณเลือกเอง